หลังหลังหลัง นี่อ่ะโอ้โห นี่อ่ะเฮ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เอ้ย ก็ขอกราบสวัสดีนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่องแน็กสำเพ็งนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นภูมิยาอยู่ไหนนะครับวันนี้อยู่กับน้องวีนะครับ ใช่ป่ะน้องวี อนาคตที่ปรึกษาแคนสำเพ็งของเรานะครับไปเราเข้าอันนี้กันดีกว่า เราจะไปเป็นภูมิยา หาคนเราต้องหาคนคิวก่อนเฮ้ยเฮ้ย นี่ภูมิยาอยู่ไหนภูมิยาอยู่ไหน ฮันแน่แตกแล้ว น้องวิวคิวได้ยังหาตัวดิ หาตัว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 ยิงดิ เฮ้ยใครยิงวะ ยิงพี่เหรอยิงพี่เหรอ มันหายไปไหนหมดวะเนี่ย อยู่บนอยู่บน ไปดักหน้ามัน <laughs> ภูมิยาอยู่ไหนภูมิยาเอ้ย แตกดิเวทเอ้ยจุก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  เฮ้ย ภูมิยาอยู่ไหน <laughs> เลือดเหลือหนึ่ง วีมายิงพี่ดิวี วีอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหทีเดียวแตก แม่อยู่ข้างบนนะครับ เราจะไปล่าคนที่ยิงเรานะครับจังหวะนี้ มันมาเอาไอ้วอลแน่นอน เฮ้ยรัดช็อตไปดิ สูบบุหรี่ก่อน รัดช็อตอีกทีนึง เฮ้ย โอ้โหงัดหัวไม่ติดนะโอ้โดนยิงหัวหัวปะยิงหัวพี่ป่ะเมื่อกี้อะ เฮ้ย โอ้ย อันแน่อันแน่มันมาแล้วภูมิยามรณะ เฮ้ยใจเย็นไอ้หนู หมดแล้วเหรอ ยาหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอเฮ้ย นี่มาดิครับ นี่มันคือยามรณะ เฮ้ยใครยิงวะ ใจเย็นนะพ่อหนุ่ม เฮ้ย เฮ้ย เสียงแบบ เฮ้ยลากไปนั้น โอ้ ไม่ขึ้นหัวงัดหัวไม่เป็น เกินไปไม่เป็นไรเล่นระยะไกลก็ได้ นี่ครับ แน่ไม่ได้กินพี่หรอก เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหตายก่อนว่ะ <laughs> อดยิงอดยิง ไหน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ <laughs> เหยียดเค อ้าวใครมาแย่งเหยื่อข้าไปวะ ใครมันมาแย่งเหยื่อของข้ามันผู้นั้นต้องมีอันเป็นไป เฮ้ยเสียงแบบ ข้างบน เฮ้ย โอ้โห มัวแต่ดูคนอยู่ โอ้โห อะไรอะไร เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหใจร้อนกันจังเลยพ่อหนุ่ม ไม่ได้กินข้าวกันหรือไงฮะ ไม่ได้กินข้าวกันหรือไง อุ้ยหัวแตกเลยดีเซิร์ตเปล่า ตัว ฮันแน่ เฮ้ยมันเอาพุ่มยาวมา <laughs> วีดูนี่ดิเอา ฮันแน่ นี่ตัวปัญหาเก็บตัวปัญหาก่อนเก็บตัวปัญหาก่อน นี่ ยืนนิ่งก็แตกดีน้อง อันนี้ นี่ <laughs> ภูมิยาอยู่ไหนภูมิยาอยู่ไหน ร้องเพลงหน่อยดิวีร้องเพลงหน่อยเร็ว เฮ้ย <laughs> หลุดพอดีเลย ภูมิยาอยู่ไหนภูมิยาอยู่ไหน อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ อ้าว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  เฮ้ย เองแม่งรัดข้าว่ะเองแม่งรัดข้าว่ะภูมิยาอยู่ไหนภูมิยาอยู่ไหน แน่โดนรัดไปดิ เฮ้ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน อันแน่ เฮ้ยไปตบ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 ไอ้เสื้อเขียวตบเสื้อเขียววีตบเสื้อเขียว นี่ ดีเซิร์ตไอ้ดีเซิร์ตนี้ อุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษมันล็อกมันล็อก มันล็อกมันล็อกเดี๋ยวพี่เอาตัวนี้ เฮ้ยมันหนีเฮ้ยมันหนีเว้ย มันจะหนีไปไหนนะครับตอนนี้ <laughs> อยู่นี่นี่มันอยู่นี่ นี่มันอยู่นี่ <laughs> นั่นนั่นนั่นไอ้ดีเซอร์ดีเซอร์ มึงอะไรล่ะเออสวย เอ้ย อุ้ยดีนะช่วยพี่ไว้ เฮ้ยดีเซอร์ เฮ้ยสวยอุ้ยเกือบไปแล้ว อ่า โอเคยิง <laughs> ยิงเลยไอ้ก็น้องบอกให้พี่ยิงเลยพี่ก็ยิงเลยดินี่นี่ นี่ไงพี่อยู่นี่แหละเนี่ย เฮ้ยมันเดินหนีมันเดินหนี <laughs> มันเดินหนีพี่ โอ้ยโอ้พี่โดนยิงหลัง <laughs> อันนี้ อันนี้เนี่ยเฮ้ย นี่เฮ้ยเฮ้ยเองให้มันจักเกี้ยวกาดเกินไปละไอดีเซิร์ต ไปอ่านที่เก็บเลือดก่อนเว้ย แอบก่อนเว้ย อันเน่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  จะมาหล่อยเขาอะดิตัวเองจะมาหล่อยเขาเหรอ แอบก่อนแอบก่อน ครับหาพี่ไม่เจอหรอกพี่แอบอยู่ตอนเนี้ย <laughs> แม่ตื่นมาดิ ครับ ได้ยินครับ อุ้ยพี่เกือบแตกว่ะ อ่ะมาวีออกมาที่ล็อบบี้มา ครับออกมาที่เลือกปืนอ่ะ
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
อ่า ออกมายัง เดี๋ยวเราจะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารหรือคลิปใหม่ๆที่พี่กำลังจะลงใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ วันนี้พี่รับ ที่ปรึกษาแคนอยู่นะครับตอนนี้พี่เริ่มทำระบบแคนแล้ว